สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ คนอื่นก็ทำ พวกโลกสวยเคยช่วยสังคมไหม แจ็ก แปปโฮ แจงยืนบนโต๊ะอาหาร จากกรณีชาวโซเชียลต่อว่าการกระทำของแจ็ก แปปโฮ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ไลฟ์สดชี้แจงประเด็นเดินขึ้นบนโต๊ะอาหาร ยันเป็นร้านปิด โดนบิ้วให้ทำ คนอื่นก็ทำ แต่มีผู้ไม่หวังดี ตัดคลิปบางส่วนมาเผยแพร่ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ หลังมีการเผยแพร่คลิปคล้ายยูทูบเบอร์ชื่อดังรายหนึ่ง เดินขึ้นไปย่ำบนโต๊ะอาหารที่มีผู้ร่วมโต๊ะอยู่เป็นจำนวนมาก ก่อนจะโพสต์ท่าถ่ายรูปจนกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ว่า เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ ล่าสุด แจ็ก แปปโฮ ยูทูบเบอร์คนในคลิป ได้ไลฟ์สดชี้แจงประเด็นดังกล่าวว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการเหมาร้านอาหารญี่ปุ่นที่หมอสุนิน ได้เชิญชวนเหล่ายูทูบเบอร์เน็ตไอดอลมาร่วมสังสรรค์แบบภายใน จังหวะที่ตนขึ้นไปยืนบนโต๊ะอาหาร เพราะมีคนบอกให้ทำทั้งที่ตนปฏิเสธไปแล้ว ซึ่งคลิปที่หลุดออกมาในโลกออนไลน์ เป็นเพียงแค่คลิปตัดต่อเพียงบางส่วนเท่านั้น ตนจึงอยากให้นำคลิปวิดีโอเต็มๆออกมา เพราะไม่ได้มีแค่ตนเองเพียงคนเดียวที่ทำแบบนั้น เนื่องจากหมอสุนินเจ้าของงานก็ทำเช่นกัน แต่เหตุใดจึงมุ่งมาหาที่ตนเพียงคนเดียว จึงตั้งข้อสงสัยว่าเป็นผู้ไม่หวังดีหรือไม่ พร้อมย้อนถามคนโลกสวยว่าเคยช่วยเหลือสังคมแบบที่ตนทำหรือไม่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ